ตอนข้อผิดพลาดในการเลี้ยงชาโรเล่ของเรา หนึ่งปีที่ผ่านมากับการเลี้ยงแม่วัวชาโรเล่ และข้อผิดพลาดในเรื่องการสำรองอาหารและแหล่งหญ้าในคอกวัวของเราให้เพียงพอจนกว่าจะหมดฤดูแล้งนี้ รู้ไหมทำไมเราถึงบอกว่าคอกเรามีแหล่งหญ้าและอาหารไม่เพียงพอสำหรับการเลี้ยงแม่วัวชาโรเล่หนึ่งตัว เพราะว่าแม่วัวชาโรเล่ได้คลอดลูกมาหนึ่งตัว จึงทำให้แม่วัวกินหญ้าและอาหารเพิ่มมากขึ้นกว่าเดิม เพราะเมื่อก่อนตอนยังไม่คลอดลูก แม่วัวชาโรเล่จะกินหญ้าสดอยู่ที่วันละหนึ่งรถเข็น ก็คืออิ่มท้องทั้งวัน แต่พอแม่วัวคลอดลูกและบวกด้วยลูกกินนมเยอะ จึงทำให้ร่างกายแม่วัวทรุดโทรมและหิวบ่อย เพราะฉะนั้นเราจำเป็นจึงต้องหาหญ้าสดเพิ่มอีกหนึ่งเท่าตัว แต่หน้าแล้งนี้เราค่อนข้างโชคดีที่เจอคนปลูกแหล่งหญ้าแพงโกล่าขายในหมู่บ้าน ปลูกขายในราคาถูกในราคากันเองสามมัดร้อย สามมัดร้อยจะได้เต็มที่หนึ่งรถเข็นพอดีคือเยอะมาก จากที่เราลองให้แม่วัวชาโรเล่กิน ต่อการจ่ายเงินซื้อหญ้าหนึ่งครั้งคือหนึ่งร้อยบาท แม่วัวชาโรเล่จะกินได้สองวัน จากที่เราได้ลองให้แม่วัวชาโรเล่กินหญ้าแพงโกล่าสดมาหลายครั้งแล้ว หญ้าแพงโกล่าสดจะกินค่อนข้างอิ่มและอยู่ท้องนาน ช่วงนี้หญ้าที่ปลูกไว้ยาวไม่ทัน หญ้าตามไหล่ทางที่เคยตัดก็ยังไม่มีมากพอ เพราะว่าทุกวันนี้คนหันมาเลี้ยงวัวเยอะมาก ทำให้เราต้องซื้อหญ้าให้วัวชาโรเล่และลูกกิน เท่ากับว่ามีรายจ่ายเพิ่มขึ้นมาอีกเท่าตัว จากเมื่อก่อนที่ไม่เคยซื้อหญ้า ก็อย่างว่าแหละตามยุคตามสมัยเนาะ เราก็ต้องหาวิธีการรับมือในการที่จะเลี้ยงวัวของเรา บ๊ายบายค่ะ พบกันใหม่ อี พี หน้าเนาะ